ดีจ้า มื้อนี้มาเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้มาเก็บดอกมันเด้อค่ะ นี่ดอกมัน นี่ ดอกมันขึ้นเต็มเลยค่ะ นี่ดอกจุ่มๆ นี่ต้นมันค่ะ นี่ดอกมัน ป่ากว้างๆเลยค่ะคุณ ป่าใหญ่อยู่ กล้องให้เบิ่งข้างหลัง ดอกมันสิเอาไปผัดใส่ตับหมู ผัดใส่กุ้ง ผัดใส่หมูสับแซ่บค่ะ เก็บจากต้นใหม่ๆมันสิหวาน หลายหลายเบิ่งเด้อค่ะ ดอกมัน แต่ว่านั่งยองๆเก็บปวดขาขนาดอีกเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดอกมันเต็มเลยค่ะ นี่สิดึงเก็บให้เบิ่ง นี่ค่ะ ผัดแซ่บๆหวานหวาน กินกับน้ำพริกก็แซ่บค่ะ นั่งรถมาเป็นชั่วโมงพู้นค่ะ ถือโอกาสมาเที่ยวป่า ช่วงนี้มันโควิดค่ะ มันบ่มีงานเฮ็ด ก็มาหาอยู่ในป่านี่ล่ะค่ะ มีความสุขดีอยู่กับธรรมชาติ นี่ดอกมันค่ะ ดอกจุ่มๆ โอเค แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ